ผมตำรวจโทนเรศโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ
ผมพลตำรวจตรีวัฒนาไพบูลย์ผู้การลพบุรีครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจแห่งชาติ ครับขณะนี้ ท่านประธานในพิธี พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ก็ท่านประธานท่านมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับซึ่ง ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสองท่าน ได้เสียชีวิต จาก ผลพวงของการปฏิบัติภารกิจควบคุมฝูงชน ที่กรุงเทพมหานคร ครับขณะนี้ พิธีกร ครับลำดับต่อไป ขออนุญาตท่านประธานนั่ง ประจำที่เป็นลำดับถัดไปนะครับ สาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มีความ เป็นห่วงเป็นใยและก็มีการ อะไรในครั้งนี้จากการสูญเสียของข้าราชการตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการ นะครับได้ส่ง ร้อยสิบสองกองร้อยโดยประมาณ เรา ครับในลำดับต่อไป ขอเชิญ ทายาทของสิบตำรวจเอกกัมพลชัยแก้ว ผู้เสียชีวิตขอเชิญเข้ารับเงินปฏิการชนจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังจากที่ท่านประธาน มอบ ปฏิญาณให้กับทายาทของผู้เสียชีวิต ขอเชิญสื่อมวลชน สัมภาษณ์ ท่านเพื่อ ทราบถึงความในใจของท่านซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอเรียนเชิญครับ แต่เนื่องจาก ท่านมีภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งที่ต้องไปปฏิบัติ ซึ่งแต่จริงท่านอยากจะอยู่ ร่วม ฟังพระสวดอภิธรรมของท่าน แต่ว่าท่านมีภารกิจแต่ว่าจะมอบหมายให้ผู้แทนของท่าน
ท่านผบครับหันทางนี้หน่อยครับ
นะครับอยู่ เพื่อ
ผบครับ
ดำเนินการทำพิธีทางศาสนา
ท่านผบครับ
ผบครับ หันมาครับ
หันหันทางนี้หน่อยครับ ขอบคุณครับ
ครับ เนื่องจากสิทธิประโยชน์ นะครับอันเกิดจากการสูญเสีย
กล้องหน้ารถตัดหน่อยครับกล้องเล็กครับ
นะครับ ซึ่งตามระเบียบแล้ว ผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการนั้นสามารถให้ทายาท
ครับครับแฟนแฟนแฟน
เข้ามารับสิทธิ ส่งทอดนะครับเช่นในเรื่องของการรับราชการเป็นต้นตามระเบียบของราชการ
ต้องการช่วยเหลือ
เอารถออกโอนนะวะอยู่ไหนฮะ
ก็ถือว่าตั้งแต่สองเดือนมาเนี่ยดำเนินการไป
อยู่ไหนอยู่ไหนฮะ เอารถออกมาแล้วเอา
ระหว่างก็สั่ง
เอารถมาต่อกลับหัวมันตรงหน้าประตูนี้
ก็ในขั้นต้นเราก็ช่วยเหลือทั้งเงินสวัสดิการจำนวนหนึ่ง
ประตูหลังนะ
โดยประมาณ แสนแสน แล้วก็ในแอปพลิเคชันเนี่ย พยาสอง
ไม่ได้ยินเขาเรียกเข้าไป
ได้เริ่ม อันนี้อันนี้รายละเอียดยังยังไม่มีทราบ ขอหอรับแต่ เออฝากฝากผู้การนะครับรอรอรอนะครับถ้าจะไปโรงพยาบาลก็
ครับผม มีแทนก็
เจ็บไม่หักค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเข้าห้องผ่าตัดเพื่อขูดเอามันมันเจาะลึก
ผมสิ
ใจดำ เอาเงินก่อน มีแฟนป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ให้แฟนกลับไปเดินเก็บเอง
เก็บไว้ก็ได้ครับ
รับไว้ก่อนรับไว้ก่อน
โอเค นี่ผมนะ
ครับ
เออ โอเค
แฟนอยู่นั่นเขาเคยรับดอกไม้
คนที่ไหนเรา
ลพบุรีครับ
ลพบุรีนะอ๋ออำเภออะไร
อำเภอเทวดาครับ
เทวดาแล้วนอกแฟนบอกเลยนะ
เป็นที่ของ
ยังไม่ขอเลยหมอ